เจี๊ยบสวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้พี่ลิงจะมาชวนเพื่อนๆทดลองวิทยาศาสตร์ แทงทะลุถุงน้ำ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลย น้ำ ถุงพลาสติก หนังยาง และดินสอปลายแหลมประมาณ 5 แท่งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆตักน้ำใส่ถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งถุง แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมัดถุงด้วยหนังยาง มัดเลยค่ะ มัดถุงให้ตึงเลยนะคะ มัดแบบนี้ ขั้นตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เด็กๆจะได้ถุงที่ใส่น้ำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลงมือทำการทดลองกันเลย เพื่อนๆเตรียมดินสอปลายแหลมไว้เลยนะ เพื่อนๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถือถุงน้ำเอาไว้นะ จากนั้นเตรียมดินสอปลายแหลมทั้ง 5 แท่ง เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย ดินสอแท่งที่ 1 ค่ะ แทงลงไปเลย ให้ทะลุถุงทั้งสองข้าง 1 เกิดอะไรขึ้นคะ ต่อไปแท่งที่ 2 ค่ะ 2 เกิดอะไรขึ้น มีน้ำรั่วออกมาไหมคะ แท่งที่ 3 ค่ะ แทงตรงไหนก็ได้นะคะ ต่อไปแท่งที่ 4 ค่ะ แทงลงไปเลย ทำไมน้ำถึงไม่ไหลออกมานะ ต่อไปแท่งสุดท้ายค่ะ แท่งที่ 5 หาพื้นที่ว่างแทงลงไปเลย ให้ทะลุทั้งสองฝั่ง โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะ ไม่มีน้ำรั่วซึมออกมาเลย แต่เอ๊ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมว่า น้ำในถุงไม่ไหลออกมา ก็เป็นเพราะแรงตึงของผิวที่ช่วยประสานรอยรั่ว หรือกระชับดินสอไว้ไม่ให้น้ำไหลออกมานั่นเอง เด็กๆอย่าลืมไปทำการทดลองนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะ เพื่อนๆอยากเล่นอะไรสนุกๆไหม เราจะมาลองดึงดินสอออกจากถุงกันนะ ไปดูกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืดโอ้ ดึงให้หมดเลย อืดเกิดอะไรขึ้นคะ อืด อืด น้ำในถุงรั่วออกมาหมดเลย สนุกใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ การทดลองนี้สนุกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ ไปทำการทดลองนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพหรือวิดีโอสั้นๆ มาฝากพี่ลิงด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย